สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิกจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำแกงหน่อไม้ดองนะคะ เป็นแกงแบบอีสานนะคะ นิกก็หั่นไก่ไว้แล้วค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ดองนิกเอาไปต้มแล้วนะคะ พอดีนิกสั่งใบแมงลักมาค่ะ ก็เลยจะแกงแบบอีสานอีสานกินนะคะ แบบใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้แช่น้ำไปแล้วค่ะ แล้วนิกไม่มีเวลาตำพริกแกงนะคะ นิกก็เลยจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดค่ะ นิดนึงค่ะ พริกแห้งค่ะ 3 เม็ดเล็กๆนะคะ แล้วก็มีหอมแดงค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ นิกก็ได้ตั้งน้ำมาแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงค่ะ ลงไปเลยค่ะ ละลายน้ำนะคะ ถ้าตำเครื่องแกงเองมันก็จะได้อรรถรสกว่านะคะ มันก็จะดูอีสานแท้ๆดูน่าอร่อยกว่านะคะ แต่นิกไม่มีเวลาค่ะ ลูกนอนค่ะ ต้องรีบทำค่ะ แล้วก็ใส่ทุกอย่างค่ะ ที่เตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ไก่ค่ะ ใบมะกรูดตะไคร้แล้วก็หอมแดงนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เสร็จแล้วมาปรุงรสกันค่ะ นี่ก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ ลงไปนิดหน่อยค่ะ แกงแบบอีสานก็ต้องมีปลาร้านะคะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าค่ะ สัก2ช้อนค่ะ อันนี้กะเอาตามปริมาณนะคะ แกงเยอะแกงน้อยนะคะ คนสักหน่อยค่ะ นิกจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าในพริกแกงก็จะมีความเค็มอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสอีกนะคะ แล้วก็ในน้ำปลาร้าอีกก็มีความเค็มค่ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ เติมน้ำปลาได้ค่ะ สักช้อนค่ะ ต้มจนไก่สุกนะคะ ไก่สุกง่ายอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่พริกแห้งกับใบแมงลักเลยค่ะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ ซึ่งนิกเป็นคนไม่ทานเผ็ดนะคะ นิกก็เลยใส่ไม่เยอะ ถ้าคนทานเผ็ดแล้วมีพริกทอดนะคะ ใส่เป็นพริกทอดก็ได้ค่ะ จะหอมค่ะ แกงแบบอีสานอีสานก็จะมีเป็นพวกใบแมงลักนะคะ ถ้าแกงแบบไทยๆก็จะเป็นใส่กะทิแล้วก็ใบโหระพานะคะเพื่อนๆ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะใบโหระพา แต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นแกงแบบไทยก็จะมีกะทิเยอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแกงกะทินะคะ เดือดแล้วค่ะ ชิมดูสักทีค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆปิดไฟเลยค่ะ ถ้าชอบน้ำเยอะก็เติมน้ำแล้วก็ปรุงเพิ่มนะคะ รสชาตินี่เอาแบบที่ตัวเองชอบนะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ ง่ายๆค่ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ค่ะ คลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ จะขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ รีบทานข้าวนะคะ ก่อนลูกจะตื่น เพราะว่าช่วงนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ลูกเริ่มนอนกลางวันน้อยลงนะคะ แต่นอนกลางคืนนานขึ้นค่ะ ยังไงนิกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนิกด้วยนะคะ แล้วก็นิกมีเปิดช่องให้ลูกสาวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตามนะคะ และอยากเห็นลูกสาวนิกนะคะ ก็ฝากไปติดตามช่องลิซ่าแอนด์มัมมี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ